สวัสดีครับ ครับมื้อนี้พามากินยำปลากระป๋องครับ คือ ตามคำเรียกร้องจากแฟนคลับครับ FC เขาขอมาครับ กินยำปลากระป๋องให้เบิ่งแหน่ว่าครับ นี่ก็ได้ มากินให้เบิ่งครับ ครับเมื่อวัน ยำปลากระป๋อง ข้าวเหนียวเห็นข้าวเจ้าก็แซ่บด้วยครับ ข้าวเจ้าก็มีมานำอยู่ซื้อมานำอยู่ ยำหอม หอมดีดิ ครับใส่ผักชีผัก สะระแหน่ อันใส่บักพริกดิบใส่นี่แหละครับ คนขวามา ให้ถ่ายได้ถึง20นาทีแล้วเพิ่น อ่ะแล้วก็ ถ่ายเพิ่นเบิ่ง นั่งเว้านั่ง คุยไป นำครับ เพิ่นเว้าให้ฟังถ่าย ให้มันได้จัก20นาทีแล้วว่าซั่น FC ขอมา20นาที ว่ามันสิยาวโพด นี่ครับ ผักหอม มันใส่หอมสีม่วงๆครับเนี่ย หอมแดงหัวใหญ่หอมหัวใหญ่ อันนี้ผักหอม ปลากระป๋องเป็นปลากระป๋องไอ้ ตาสามแม่ครัวนะครับเนี่ย ตาสามแม่ครัวมันยังแซ่บ พวกปลากระป๋องไอ้ พวกอันปลาทูน่าพวกอัน ทุนนั้นผมบ่มักปานใด แต่บางปลากระป๋องนี่ก็ออก หวานคักจนกินบ่ได้ แต่ตาสามแม่ครัวนี่ออกรสชาติอะ พอดี คนนิยมใช้หลายครับ มันมีมาตรฐาน ปลากระป๋อง ตาสามแม่ครัว มันก็มีหลายยี่ห้อเนาะครับ ถ้าเรียกเป็นจั่งซี้ก็แซ่บอยู่เดะครับบางยี่ห้อ แต่ผมว่าสู้ตาสามแม่ครัวบ่ได้ มันหั่นใส่ตะไคร้นำเดะครับเนี่ย พวกตะไคร้พวก ผักหอม โอ้ย ไปกินมายำพริกมาก็เผ็ดแล้ว พ่อแม่พี่น้อง <coughs> ปลากระป๋องนี่ ไม่ค่อยได้ย่ำกินเองนะครับ มันโดนคือแทบจะบ่ค่อยได้กินเลย อันนี้แฟนคลับ FC ขอมาเลย เพิ่นอยากเบิ่งผมกินยำปลากระป๋องก็เลย นั่นนะครับก็เลย ถ่ายให้เบิ่ง ปลากระป๋องแค่กระป๋องเดียวเลย บ่ได้ยำหลายกระป๋องนะครับ น่ากินมากๆเลย อ๋อ กินสิหมด เดี๋ยวทอนเดียว มื้อนี้สงสัย ฝนสิตกอีกอยู่ล่ะมื้อนี้ เมื่อวานว่าสิไปหาดอกเกียดครับเมื่อวานนี่ บัดนี้ตะแกรงหน้ารถ เดี๋ยวใส่เอาขาตั้งกล้องใส่ตะแกรงหน้ารถมอไซค์ ตะแกรงหน้ารถหลุด <laughs> เลยบ่ได้ไป มื้อนี้คนไปทำบุญวัดป่าหลายเลยครับมื้อนี้ ว่าทางเส้นทางนี้ วัดทุ่งนาผมหม่องผมอยู่นี่ มันมีเส้นทางเข้าไปทางวัดป่าคนขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าไปวัด เห็นเขาเจ้าใส่เสื้อไปวัดซุมแม่อ้อ <laughs> มันไปวัดป่าหลาย มื้อนี้ มื้อใดมีงานเลี้ยงงานฉลองวันเกิดของเจ้าอาวาสวัดป่าเนาะ ผมก็ไปถ่ายคลิปไปเบิ่งอยู่ครับไปกินข้าวกินน้ำอยู่โรงทานหลาย มีกับข้าวกับน้ำเลี้ยงแขกฟรีๆ ไก่สอนสดอ๋อข้างหน่อย <laughs> หอมแดงแซ่บครับ หอมหัวเงี้ย หอมสีม่วงๆครับ บอกว่ากินมันกับแกล้มก็แซ่บด้วยครับ กินมันกับแกล้มก็แซ่บกินเล่นก็แซ่บครับ ตักกินเล่นบ่ต้องกินกับข้าว ขออนุญาตกินน้ำมะข้าวครับ แซ่บครับ รสชาติดีนะ มันโดนที่จะกินให้นึง ครับ จั่งใดก็คลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ว่าคันผมห่างเหินไป บ่ได้ลงคลิปบางมื้อ หรืออาจจะบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ ก็แสดงว่า ผมบ่อยากเว้าถึงเนาะ ก็คือขออภัยหลายครับ เพราะว่าคายากเวียกยากงานอยู่ครับ ก็มันก็ต้นทุนบ่มี จั่งใดก็ <coughs> ขอกราบขออภัยหลายครับที่บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะ คันบ่เห็นผมหลายมื้อคือ แต่ว่า <coughs> เดือนต่อไปผมก็ต้องลงคลิปให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับ เดือนสิงหาคมเดือนต่อไป เดือนกรกฎาคมเดือนนี้ก็มันห่างเหินไปหลายมื้อ ขออภัยเพราะว่าต้นทุนบ่ค่อยมีซื้อกิน ผมจำเป็นต้องไปออกหาเฮ็ดงานข้างนอก หารายได้ครับ เพราะว่าเงินทางรายได้ทางนี้มันบ่ถึง คือบ่ได้ ก็ต้องได้หยุดเฮ็ดคลิปไปครับ ก็เป็นบางคลิปที่แฟนคลับเพิ่นสนับสนุนก็มี แบบว่าเพิ่นโอนมาให้ 50 60 บาทแหน่ ให้ผมซื้อกิน ผมก็เลยถ่ายคลิปให้เบิ่งต่อได้ครับ กะจั่งใดกะฝากบอกกันไว้เด้อครับเด้อ ในเรื่องของการเงินการคำก็คือในเรื่องของการที่บ่ได้ลงคลิปก็บอกสาเหตุให้ฟังครับว่าที่ผมบ่ลงคลิปหลายมื้อสาเหตุหยัง คือรายได้ทางนี้บ่ได้ ทางการทำคลิปบ่ได้ คือผมต้องได้หยุดยาวเหยียดไป นอกจากเดือนหน้าเดือนต่อไปครับ จั่งสิได้ลงคลิปให้เบิ่งต่อ ว่าเดือนนี้เขาก็คือตัดยอดออกมาแล้วครับ ไปเบิ่งผลสรุปแล้ว คือการลงคลิปก็บ่ได้เงิน ก็คือบ่มีต้นทุนที่มาทำคลิปแล้ว บ่มีเงินมาซื้อกินถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก็บ่ได้ลงคลิปครับ ก็หยุดยาวเหยียดหลายมื้อครับ นอกจากว่าคันมื้อใดที่เป็นบางมื้อที่แฟนคลับโอนเงินมาให้ถ้า 40 50 บาทเนี่ย ถ้าละ 100 เนี่ย ผมก็อาจสิได้ลงถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งอยู่มื้อนั้น มื้อที่เพิ่นโอนเงินมาให้นะครับ ก็มันเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ ก็ได้อธิบายให้ฟังนะ อธิบายจากความเป็นจริงให้ฟังนะครับเนาะ จั่งใดก็อย่าว่ากันเนาะครับ ถ้าบ่ได้ลงคลิปกันหลายมื้อจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายครับ สำหรับผู้ที่เพิ่นเบิ่ง ผู้ที่เพิ่นติดตามเนาะ